ปั้นไว้แล้วอ่ะเอาขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเราเกิดไม่เจาะแล้วดันขึ้นมาเนี่ย ตรงที่เราปั้นมันจะยุบลงไปแล้วมันทรุดลงไปแล้วมันเสียทรงไปแล้ว นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามใหม่ด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันได้ผมเพิ่งสร้างช่องได้เดือนหนึ่งนะ กำลังปั้นอยู่ครับปั้นนะปกติผมอยู่มีช่องช่องอื่นนะครับแต่ ไลฟ์สดผมจะมาเน้นทางต่อๆเนาะ ผมปั้นมายี่สิบกว่าปีครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้วครับ ตอนนี้ก็สี่สิบสามย่างสี่สิบสามนะครับ ย่างสี่สิบสามปีนะครับ ปั้นแต่อายุสิบเจ็ดอะนะครับเรียนเอกเซรามิกมานะครับแล้วก็ส่วน ส่วนไปเรียนไปเรียนเกี่ยวกับน้ำเคลือบนะครับ การขึ้นรูปนะครับ เพราะหลักๆคือเราเราปั้น เราปั้นจาก เราฝึกปั้นจากบรรพบุรุษเราอะจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานะครับ มันก็จะได้โครงสร้างแบบโบราณนะครับพอเราไปเรียนไปเรียนมาเพิ่มเนี่ยมันก็จะทำให้เรา